สะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติ สรณะกัมมนังนิธิตัง
สาธุอามะพันเต
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ
กล่าวนำถวายท่าน
อ๋อเดี๋ยวเราจะถวายทานเนาะเดี๋ยวให้พระคุณเจ้า
ว่าตามเด้อคุณโยมนะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถวายข้าวพระพุทธก่อนครับ อิมัง
อิมัง
สูปะ
สูปะ
พยัญชนะ
พยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
อารีนัง
สารีนัง
โอชนานัง
โอชนานัง
พุทธกังวลัง
พุทธกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูเชมะ
ปูเชมะ
สาธุ
สาธุ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจานิ
สะปริวารานิ
สัพปริบุรานิ
ปะฏิคคัณหาต
ปุฏิคันหาต
อัมหากัง
ุ อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีครตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าเตพระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
พระตาหาร
พร้อมทั้งจตุปัจจัย
พร้อมทั้งจตุปัจจัย
และอ่าและ และของบริวาร
และของบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี
ทั้งห้ ลายเหล่านี
ถ้วายแด่พระสงฆ์
ถวายแด่พระสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจร
เพื่อความเจร
ญ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ิญ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเท
ตลิอดกาลและนานเทิน
น สาธุคุณโยมใส่บาตรอ่าคุณโยม
เอ่อ
คุณโยมประเคนนี่ก็ได้
จะใส่บาตรแล้วก็เอา
อ่าใส่ใส่บาตรใส่ใส่บาตรเลย
ตะเข่าใส่บาตรก่อนมาพวกเราใส่บาตรกันมาเลย
อ่าตักครับ แล้วก็จะได้ให้พร
จ้ะแล้วจะได้ให้พรอ่ะข้าวในหม้อ เริ่มเริ่มต้นทางนี้ก่อนครับที่ที่อ่ะคุณลุงคุณป้า อันนี้เป็นประมุขประธานใหญ่ของเราในวันนี้ อดีตท่านเคยขับเครื่องบินมาก่อน
เอา
เขาเรียกกัปตันสืบ
กับกับ
อ่าขับเครื่องบิน
เอาส่วนส่วน
จ้ะแล้วก็นั่นคือท่านผู้พิพากษาแฟนท่านครับผมจ้ะอันนี้ก็จะเป็นคู่บ่าวสาวนะครับ เป็นคู่บ่าวสาวของงานวันนี้จ้ะ
แย้มแจ่มใสเบิกบานเลย
โอเค มาคุณยายจ๋ามาใส่ลูกบาตรกัน เอาประคองคุณยายหน่อยเลยลูกๆหลานๆมาประคองคุณยายเราหน่อยจ้ะ
ค่อยๆไม่ต้องรีบ
จ้ะค่อยๆจ้ะวันนี้เราเป็นวันเลิกงานยามดีนะครับจ้ะ
ว่างกับฝาบาทก็ได้โยม
เออวางวางลงเออวางบนฝาบาทก็ได้คุณยายจ้ะโอเคจ้ะ
ใหญ่ครับ
มาย่ำใดก็ว่า คุณยายไปซะเบนมาใส่บาตร
ใส่บาตรคือ
หลวงพ่อหลวงพ่อยางระบาด ถามหาคุณยาย บอกว่า โอ้ คุณยายเปลี่ยนที่มองมองนอนไหมสันไปยังเรามีลูกหลานหลายเออมาอยู่สวนชมไพรได้สองอาทิตย์แล้วก็ไปหาลูกสาวผู้นั้นผู้นี้แน่
ใส่ทั้งที่มา
ทั้งพี่ครับ เริ่มเริ่มเริ่มทางนี้จ้ะเริ่ม
เออ
จ้ะเอาลูก yes yes
ใส่ในบาตรเลยก็ได้นะ
ใส่ใส่นี่ก็ได้
ใส่ใส่ในบาตร
ยุบ inside โอเค
ใส่ใส่
จ้ะใส่เลยจ้ะ
ใส่ในบาตรเลยคุณโยม
ใส่เข้าไปในบาตรเลยก็ได้ครับ
ที่เหลือก็ใส่ฝาบาตรไป
จ้ะ
ได้
เอาวางโอเค นั่นแหละ โอเคจ้ะใส่ให้ครบจ้ะให้ครบทุกบาทเลย โอเค
ถ้าคุณโยมก็ใส่พอเต็มบาตรแล้วก็ใส่ฝาบาตรวางบนฝาบาตรนั่นแหละ
หนูหนูใส่ทุกบาทแล้ว หนูใส่ทุกบาทเลยเนี่ย
โอ้ นักร้องสาววันนี้สวย ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับจ้ะ
ไปใส่สิลูก ไปใส่ โอเค เดี๋ยวป้าส่งวิดีโอให้
จ้ะใส่ในบาตรก็ได้ครับ
พี่เอา
ถ้ายังไม่นั่นก็ใส่ฝาบาตรไปด้วยก็ได้ครับ
พี่ พี่เอาของหนูไปด้วย
จ้ะ
ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย
อืมใส่บาตรเลย
คุณคุณตุ๊กขอชุดหนึ่ง
นั่นล่ะอืมค่อยๆไม่ต้องรีบร้อน
หนูใส่ทุกบาทเลยนะคะหลวงตา
มีผู้ใดว่าท่านได้ใส่อีกแน่มาเด้อพบกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะได้รับศีลรับพรจ้ะ
คุณโยมมาประเคน
ครับผม
ประเคนเลย
โอเคเออ
ประเคน
จ้ะปะปะ
อ่าจะจะถวาย
ประเคนด้วย
ปะปัจจัยก็หนูหนูก็ถวายแต่ละองค์แต่ละองค์ไปเลย เออ ให้ให้ตัวแทนจ้ะ
อันนี้นิมนต์พระคุณเจ้ารับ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 พระทหาร
โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนารันนารันมันมันยกประเคนนะข้าวหนึ่งจ้ะประเคนให้หลวงพ่อเอาเอาแค่ชุดเดียวก่อนก็ได้เนาะ
แต่แต่เอาเอาร่วมที่เดียวเลยไง
เออเออมันนั่นเอามาเออ
นิมนต์นิมนต์พระคุณเจ้า
อ่า ตอนนี้เราจะประเคนพระอาหารอาจจะเออมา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 ตุมาตุมาตุเอ
โยมใส่ตรงนั้นแล้วก็สา
อมาตุมาตุ
อ่าพร้อมพร้อมยังอ่าจับ
โอเค เออจับโต๊ะก็ได้ จับโต๊ะก็ได้โอเค
เอาพัดเอาสา
สาธ
ธุ
ุ
อ่า
โอเค ครับขอบคุณครับ
วางตรงหน้าพระคุณเจ้านั่นแหละโยม
จ้ะ ก็ก็วางเป็นชุดเป็นชุดไปเลยครับ วางข้างหน้านั่นแหละ โอเค
วางข้างหน้านั่นแหละ
โอเคอ่าเรียบร้อยปัจจัยได้ภัตตาหารเรียบร้อยครับ
บาทได้ไปส่งไหม
อ่า
บาทได้ไปส่งไหมพี่
เอาสิครับจินฮับพรเด้อบัดนี้
อ่าได้ได้รับพรเด้อมีมีน้ำตรวจหยาดน้ำบ่
ฮะ อ๋อหลวงพ่อเอากลับเอง อ้าว
อ่าคุณโยม
ขอขอขอน้ำมาหยาดนะอีเมเออเอาน้ำมาหยาดเดี๋ยวพระคุณจอดถ่ายจะเข้าเนาะ
อ่าใช่คุณโยม
เออขอให้ไม่ต้องเฝ้าหรอก
โอ้อากาศมื้อนี้เป็นใจเนาะโยมเนาะลมลื่นดีอ่าสวนไปอ่าโยมเย็นสบาย
พ่วงไปฮอดใดเลยเงาไปใช่เลย
เอ่อทั้งเบอร์สามสิบห้าให้
โอ้หลาย
สามสิบห้าหรือสามสิบเจ็ด เอ่อทั้งหมดทั้งข้างหน้าตั้งแต่ถนนใหญ่มาหลวงพ่อครับ
อ๋อสามสิบเจ็ด
โอ้
สามสิบเจ็ดไฮ
โอ้ดีเป็นบุญเป็นกุศลใจมันก็ลมจะ
โอ้ครับ ครับ ก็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 ถือว่าเป็นอานิสงส์อันใหญ่หลวง
อันนี้ส่ง เออเจริญพรเด้อคุณโยม
ครับเป็นอานิสงส์ ของของความตั้งใจที่คุณลุงคุณป้าอยากได้ตรงนี้
เออ ก็ หลวงพ่อก็ดีใจด้วย โอ้ดีเลยโอ
เออ้มีต้นสาระ
อ๋อ
รวมอยู่ทั้งหมดเก้าต้นครับ
โอ้
เออรวมต้นสาระอยู่รอบๆนี้ครับ
สาระนี่ของของพระพุทธเจ้า
ครับ รวมไว้
อ่าวันนี้ถือว่าเป็นวันเลิกงามยามดีเนาะอาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรให้คู่บ่าวสาวนะอ่าขอผู้บ่าวสาว
โอเค
ขอให้เธอทั้งสองครองเรือนเป็นเพื่อนคิด เป็นคู่ชิดอย่ารู้แยกแตกเป็นสอง ให้กลมเกลียวเหมือนน้ำรังจากสังทอง ติ่งได้ปองขอให้สมอารมณ์เอ่ยสาธุ
สา ธุ
ต่อไปก็ญาติโยมตั้งใจตรวจน้ำรับพรยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคะรังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปัณณรโสยถามณิโชติระโสยถา
เบียดิ
วิวันจันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตมวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวันทนาสิเรียสเนจังวุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภารังอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกภรวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาตุกโรกพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตตวะอเนกาอันตรายปิวินาสันตุอเสสโตจยเสติตนังลามวะโสติยปะกยังสุขังพลังสิริอายุตวันโนจะพวงกังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะเจียวเสติภวันตุเตมภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตกราบพระกัน
อรหังสัมมาเนาะ
นั่น
อ่าเดี๋ยวเราจะกราบพระลาพระนะครับ พร้อมกันอรหังสัมมานะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
สัมมาสัมพุทโธ ภควา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวาคาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิ
สังฆังนามามิโอครับขอบคุณมากครับ พิธีสงฆ์ของเราก็จะเสร็จประมาณนี้นะครับจ้ะก็จากนั้นหลวงพ่อท่านก็จะกลับจ้ะอันนี้คือพระอาจารย์เลิศเป็นเจ้าวาดวัดใหม่สระบุรี
นมัสการ
เป็นพระนักพัฒนาครับผมเอ่อผมไม่เคยได้เข้าไปนานแล้ว ไปพักหลังมาเนี่ยโอ้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับ เป็นพระนักพัฒนา อายุท่านยังไม่เยอะนะครับ ยังไม่ถึงห้าสิบเลยเออแต่เป็นพระนักพัฒนาที่ยิ่งใหญ่ ตอนนี้จะสร้างอะไร เออ สร้างโดม แต่ยังขาดปัจจัยทายทานจากพวกเราที่มีจิตใจ
จะใช้ไม้ไผ่ก็
อ่าถ้าจะใช้ไม้ไผ่ก็บอกหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่ามาเห็นไม้ไผ่ของเราโอ้โหอยากได้ก็เลยว่าเอาสิว่างั้น เออเออ ก็จะจะทำเป็นร่มรื่นจะท่านมาเห็นท่านก็ชอบจ้ะก็
หลวงพ่อมี
จะจะสร้างโดมนะครับ
พ่อ เป็นเจ้าวาดกี่ปีแล้วครับเนี่ยอ๋อผมผมไปทำบุญกับองค์เก่าหลวงพ่อองค์เก่าองค์เก่าเจ้าวาดท่านท่านท่านให้พ่อเป็นแทน
ท่านท่านลาสิกขาไปพักหนึ่งท่านก็เลยให้
ผมมีเรื่องตลกเล่าให้ฟังอะวันนั้นเข้าไปกับ ได้ได้ ครับควักตังค์ไม่มีตังค์มียี่สิบบาทท่านอุตส่าห์คลองจีวรอย่างดีเลย เสียไม่รู้ท่านจะท่านถึงจำไม่ได้หรอกตายแล้วบอกอุตส่าห์คลองจีวร
อ่ะ อ่านั่นนั่นรันมา เดี๋ยวยกพระไปขึ้นเออยก <laughs> ยกพระโอ้ยนั่นที่ละมามายกบาตรไปส่งพระอืมไม่มายกพระนี่บ่ได้เลยอืมไป
ผมสะพายรองสะพายอยู่สะพายอยู่เพราะเคยเพราะว่าเคย เคยบวชให้ในหลวงอยู่สิบวัน
จ้าจ้ารถจอดอยู่ข้างหน้านู่นครับผม อ๋อเป็นชุดครับ เออติดกันติดกัน เออเอาเอาออกจากสั่นก่อนก็ได้มันจะหิวง่ายโอเค รถจอดอยู่ข้างหน้าครับจะเออเอาเอาเอาลงบอกเอาลงไว้ที่บ้านนั่นแหละจ้ะครับหลังจากเสร็จพิธีทางสงฆ์นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเป็นพิธีของเอ่อผูกแขนคู่บ่าวสาวนะครับ จะเป็นพิธีผูกแขนของคู่บ่าวสาวของเราในวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ด้วยความยินดี.